สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแม่ลูกดก เอาเกม The Sims สี่ มาฝากนะคะ นอกจากว่าเพื่อนๆจะได้เล่นฟรีแล้ว เขาก็ยังมีโปรโมชั่น Black Friday ลดสูงสุดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้จนถึง หนึ่ง ธันวาคมนี้นะคะ ลดยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ลดมากเลยนะคะ ตอนนี้ลดราคาไปตั้ง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากราคาหลักพัน กลายมาเหลือเพียงราคาหลักร้อยกว่าบาท เพียงแค่คุณมีตังค์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะ ก็สามารถเล่น The Sims สี่ ได้แล้ว แต่จะทำคลิปทั้งที ถ้าต้องเสียตังค์ก็ไม่ใช่แม่ลูกดกแล้วนะคะ อันนี้เป็นของฟรีจริงๆค่ะ Origin นะคะ ให้เราเล่นฟรี ก็คือเราเข้าไปที่ Origin แล้วก็ไปสมัคร ไอ ดี ของ อี เอ นะคะ ลงทะเบียนให้เรียบร้อย พอลงทะเบียนเรียบร้อยเขาก็จะให้ทำตามขั้นตอน เมื่อเราทำตามขั้นตอนเสร็จโหลดเสร็จ เราก็เล่นฟรีได้เลยค่ะ ไม่เชื่อมาดูตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดาวน์โหลดเกมเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีปุ่มให้เราเล่นนะคะ แล้วเขาก็จะบอกเลยนะคะว่าเราเล่นได้ถึงเมื่อไหร่ อย่างของแม่ลูกดกนี้นะคะ เพิ่งจะสมัครไปเมื่อคืนตอนตีสี่สามสิบห้านาที เวลาหมดก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ เวลา สี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีเหมือนกันนะคะ เขาให้เล่น สอง วัน ฟรี สอง วันนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถรีบซื้อตัวเกมได้เลย เพราะไม่เช่นนั้น เดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อในราคาหลักเป็นพันนะคะ ตอนนี้เขาลดโปรโมชั่น รีบๆหน่อยนะคะ เพื่อนๆ เราเข้ามาสู่ตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาตัวเกม เล่นได้ไม่ได้เพื่อนๆมาดูกันนะคะเล่นได้แล้วใช่ไหมคะ เข้าสู่เกม เข้าสู่บ้านได้แล้ว ใครอยากจะลองเล่น ลองเข้าไปที่ Origin ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ลูกดกก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ